สวัสดีครับ ผมแซมหนุ่มโบราณเคล็ดลับการมีหุ่นที่ดีของผมคือนี่เลยการออกกำลังกาย หลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมนะครับ ก็น่าจะรู้ดีว่าผมเป็นคนชอบออกกำลังกายแค่ไหนนะครับ ถึงจะมีหุ่นดีอย่างนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่รู้เกี่ยวกับตัวผมนะครับผม การมีหุ่นที่ดีต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย และนี่คือเคล็ดลับของผม พาว นี่เลยครับ ขวดนี้เลย พาว หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีแก้วตวงให้อ่าสำหรับวิธีการดื่มนะครับ แนะนำให้ดื่มนี่เลย วันละหนึ่งฝานะครับ เทไป ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ ตื่นนอนมาปุ๊บยังไม่ต้องแปรงฟันดื่มทันทีเลยนะครับผม เพื่อให้ตัวน้ำสมุนไพรเนี่ยทำงานซึมสู่ร่างกายได้เต็มที่นะครับ ถ้าเราไปกินพร้อมอาหาร มันจะเจือจางทำให้ตัวสมุนไพรเนี่ยทำงานเข้าร่างกายไม่เต็มที่นะครับผม แล้วคนที่ดื่มเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน แนะนำให้ดื่มวันละหนึ่งครั้ง หลังตื่นนอนนะครับสำหรับคนที่ดื่มเพื่อรักษาโรคนะครับผม ดื่มวันละสองครั้ง เช้าหลังตื่นนอนและเย็นก่อนเข้านอน แนะนำให้ดื่มตอนช่วงที่ท้องกำลังว่างอยู่เท่านั้นนะครับผมและสำหรับคนที่สงสัยว่าตัวเองมีโรคประจำตัวหรือเปล่านะครับ แนะนำให้สอบถามกับทางเพจทางเว็บไซต์ก่อนนะครับ ว่าควรดื่มปริมาณเท่าไหร่นะครับ ดื่มกี่ฝาต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสำหรับส่วนประกอบหลักๆนะครับสำคัญนะครับผมก็จะมีนี่เลย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับผมก็จะมีพลูคาวมะรุม ลูกยอ เจียวกุหลานนะครับ มะขามป้อม เก๋ากี้ เห็ดหลินจือ โสม ตังกุย สมอไทย กระชายดำนะครับ นี่เลยเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆนะครับผม ประโยชน์หลักๆของการดื่มน้ำสมุนไพรขวดนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือสร้างระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ต้านไวรัสต้านการอักเสบนะครับ ลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือด อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับของประโยชน์ในสมุนไพรพาวขวดนี้นะครับ ก็คือลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งนะครับ หลายชนิดเลย ความรู้สึกนะครับที่กินขวดนี้มาได้สักระยะนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตื่นเช้ามาคือต้องเข้าห้องน้ำทันทีเลย เพราะว่า ลำไส้เราเนี่ยทำงานเป็นปกติ แล้วก็พวกภูมิแพ้เมื่อก่อนเนี่ยเจอฝุ่นเยอะๆไม่ได้ อากาศเปลี่ยนแบบกระทันหันอ่ะไม่ได้เลย ไอจามมาทันทีเลย แล้วก็น้ำมูกเนี่ยจะตามมานะครับหลังจากที่ดื่มขวดนี้มานะครับจำไม่ได้เลยว่าน้ำมูกไหลครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับเออนี่มันดีจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งนะก็ตื่นเช้ามาเนี่ย คือมันรู้สึกว่าสดชื่นกว่าปกติ เมื่อก่อนเนี่ยจะง่วงนอนหน่อยนะแล้วก็ เวลาหลับก็จะหลับง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ ต้องการเลขานะครับมาช่วยดูแลสุขภาพคุณนะครับ แนะนำเลยขวดนี้พาว ขวดเดียวครบจบครับผม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พาวมิราเคิล ดอท คอม และเพจ Facebook พาว นะครับ